ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม วันนี้เราอยู่กับปืน MP9 ของเรานะครับผม เป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมที่ไม่มีใครสนใจนะ แล้วก็ไม่มีใครเล่นเลยนะครับ เป็นปืนตกยุคนะครับ มาเพียงรอบเดียวอะถามว่าทุกวันนี้ยังมีขายไหม มันก็ก็มีขายปกตินะ แต่ว่าคนเขาก็ไม่ค่อยเล่นอะเอาเป็นว่ามันเป็นปืนเก่าอีกหนึ่งกระบอกก็แล้วกันที่ที่มันที่มันที่มันมีในเกมอะอะ <laughs> เป็นปืนหนึ่งเป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกที่เกมมีให้เล่นกันละกันเนาะโอเคไหม <laughs> หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับสำหรับปืน MP9 นะครับผมเนาะปืน MP9 ก็เป็นปืนรุ่นอัปเกรดของปืน MP7 อ่ะอืมก็ประมาณนั้นแหละก็ MP9 อืมใครน่าใครๆก็น่าจะรู้จักสำหรับปืน MP7 นะครับผมเนาะเดี๋ยวให้ดูกันเอ่อปืน MP7 MP7 เนี่ยปืน MP7 อ่าปืนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับปืนนี้เป็นปืนแบบปืนเริ่มต้นที่ใครหลายๆคนเลือกจะซื้อนะครับผมเนาะเลือกจะซื้ออ่าเลือกซื้อเลือกซื้อ MP7 เนี่ยเป็นปืนกลเบานะปืนกลเบาลั่นอ่าอัตราลั่นกระสุนก็ลั่นลั่นเร็วนะลั่นเร็วฮะก็เป็นปืนพื้นฐานของใครหลายๆคนเลยนะครับก็ใครหลายๆคนก็ซื้อปืน MP7 กันนะครับผมเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อ MP7 แล้วเขาซื้อ โอ เอ กัน <laughs> เดี๋ยวนี้ โอ เอ กัน MP7 ไม่ซื้อแล้วเออ MP7 นี่ตกยุคไปแล้วแต่ว่าถามว่าเอาไปเล่นในห้องยิงห้องวางระเบิดห้องเดธแมทก็ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็อาจจะสู้ชาวบ้านทำไม่ค่อยได้อาจจะต้องใช้ฝีมือสักนิดนึงเนาะก็มันเป็นปืนแบบปืนตกยุคไปแล้วนะครับสู้ปืนรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะถ้าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นเป็นเราเล่นเก่งเราเล่นกับมันจนเราชำนาญแล้วจนเข้ามือแล้วนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับผมนะอ่ะมันมันจะต้องแบ่งกันนะไปครับวันนี้เราก็จะเล่นปืน MP9 นะปืนเนี้ยโอ้โหผมสงสารมากเลยผมไปเลื่อนไปเลื่อนเลื่อนดูผมยังตกใจเลยเฮ้ยในกระเป๋ากูมีด้วยเหรอวะ MP9 เฮ้ยตกใจจริงนะเฮ้ยมีด้วยเหรอวะแล้วปืนนี้ก็อย่างที่บอกไปมันเป็นปืนเก่าเก่ามากแล้วล่ะเอ่อย้อมแมวเนี่ยจะมีแค่สามสามซีรีส์นะครับผมสามซีรีส์ก็คือถ้านับตัวมันด้วยสามซีรีส์แต่ถ้าไม่ได้นับตัวมันจะมีแค่สองซีรีส์นะครับผมเนาะก็อ่านับไปเลยสามสามอ่ามันจะมีตัวดั้งเดิมของมันคือตัวตัวธรรมดาเลยตัวไม่ได้ย้อมแมวตัวมันธรรมดาหนึ่งแล้วก็ย้อมแมวก็จะเป็นซีรีส์ทองสองแล้วก็ย้อมแมวซีรีส์สามก็จะเป็นซีรีส์ X มัดก็ MP9 ก็จะมีสามซีรีส์นะมีมีมีแค่นี้แหละ มีแค่สามซีรีส์นี่แหละเออแล้วก็แล้วก็ไม่มีอีกเลยนะครับสำหรับปืน MP9 นะครับผมเนาะ ก็ ไม่ได้รับความนิยมเป็นปืนที่แบบว่าไม่มีใครสนใจแล้วก็ จี เอ็ม ก็ไม่สนใจด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เราจะเล่นปืนกระบอกนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยในเกมอ่ะแม่งยังมีปืนกระบอกนี้อยู่นะเออในเกมนี้ก็มีกระบอกนี้เหมือนกันนะ ลองลองเอาไปเล่นขำๆกันได้นะครับผมเนาะก็ปืนนี้ใส่ฉายาได้ก็ สองอย่างเอาไปเล่นมาละ อ่าจะใส่ลั่นสี่ก็ได้หรือจะใส่คุมสี่ก็ได้ไม่ต่างกันมาก อ่าถ้าใครชอบแบบ ชอบแบบยิงเร็วก็ลั่นสี่ไป แต่ถามว่าลั่นสี่นิ่งไหมก็ถ้าเราคุมปืนได้นิ่งอยู่นะนิ่งอยู่แต่แค่ว่ามันจะดีดแค่นั้นเองดีดขึ้นไปแล้วมันแต่มันก็ไม่ได้ส่ายซ้ายขวานะถ้าเราคุมเป็นอ่ะ เออส่วนคุมสี่เนี่ย คุมสี่นี่ ปืนจะนิ่งเลยครับถ้าคลิกขวานะปืนนิ่งไม่ไม่มีดีดเลยเหมือน เอ็ม สี่ Dragon นะครับคือนิ่งเลยก็แต่ก็ต้องเลือกเอานะว่าจะเล่นแบบไหนเออส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวก็ จะเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูทั้งสองฉายาเลยทั้งลั่นสี่และคุมสี่นะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวดูในคลังแสงนะมันมีขายในคลังแสงอยู่ถ้าเกมไม่ทะลึ่งเอาออกไปนะ <laughs> แต่ไม่น่าจะออกไปหรอกนะนี่ไงนี่ สามสิบวันขายอยู่ที่ เจ็ดพัน แคช เอามาขาย point เหอะเนี่ย MP9 เนี่ย เอาขาย point ถาวรก็ได้อ๋อ เออขาย point ถาวรเนี่ยพี่สักสักหมื่นห้าสองหมื่นเนาะ ขายเป็น point ถาวรไหม <laughs> นะเออขายเป็น point ถาวรไหมล่ะเออหรือว่าเอาเป็นเวอร์ชันอัปเกรดก็ที่แม็กมันกลมๆอย่างเงี้ยเออกระสุนสักห้าสิบนัดเนี่ยเออเอาไหม จี เอ็ม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมกันดีกว่าครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของปืน MP9 อันนี้ใส่ลั่นสี่นะใส่ลั่นสี่ เนี่ยถ้าเราคุมปืนก็นิ่งนะเออแค่มันดีดเฉยๆถ้าเราคุมปืนเป็นอะ เนี่ยนิ่งเลยถ้าเราคุมปืนเป็นเห็นไหม ไม่มันไม่ซ้ายขวาแต่มันยังดีดอยู่แต่ถ้าเรายิงค้างก็ปืนก็ส่ายปกตินะครับ กระสุนน้อยไปหน่อยนะสามสิบนัดอะ ผมว่าตัวธรรมดาขายถาวรเดี๋ยวพี่ ฝั่งนู้นเหมือนเขาจะตึงมากเลย เดี๋ยวนะผมกำลังเล่นตาแรกนะ มันก็จะดีดนะแต่ถ้าเราคุมปืนเป็นปืนก็นิ่งมันก็มีแค่ดีดอย่างเดียวเราก็อาจจะต้อง กดเมาส์เอา โอ้ย ต้องยิงให้โดนหัวเนี่ยไม่งั้นไม่แตกนะ ก็ยิงในระยะไกลก็เอ่อ damage ก็จะเบาไปเลย โอ้ย เราต้องไปยิงในระยะใกล้เอานะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิด ก็อาจจะต้อง เอ่อค่อยๆปรับไปนะ อุ้ยไอ้เหี้ยแตกเลย <laughs> ทรงแล้วถ้าจะต้องเล่นคุมสี่นะเนี่ย แต่ปืนปืนมันเบามากนะ กระสุนน้อยด้วย เอาหายไปไหนแล้ววะ ที่เห็นอยู่อะหายอะ เบามาก ไปยิงใครไม่ตายเลยวะ ระยะนี้ไม่ถึงมันไกลเกิน
Double kill.
กำลังได้สองตัวเอง โหเล่นยากเลยครับ อุ้ยไอ้เจ้าแตกก็เนี่ยใครที่จะใส่ลั่นสี่ก็ก็ดูนะครับมันก็จะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใส่คุมสี่ปืนปืนที่จะนิ่งไปเลยนะ ระเบิด ใครอยู่ไหนวะ โอ้โหไม่ตายวะ ต้องทำใจนะปืน MP9 กระสุนน้อยนะครับ ขอแตกไป ต้องกะเอานะ ขอแตกไป โอ้โหที่ยิงไม่โดนหัว ตายไป โอ้โหไม่โดนหัว โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้เราใส่คุมสี่นะ รอบที่แล้วเราใส่ลั่นสี่ก็ดีดนะครับยังไม่ทันกดเมาส์ลงกระสุนหมดก่อน <laughs> อันนี้ใส่เป็นคุมสี่นะครับ นิ่งเลยเห็นไหมคุมสี่นิ่งนิ่งเลยอ่า แล้วแต่คนถนัดถามว่าเล่นได้ทั้งสองอย่างไหมก็เล่นได้ทั้งสองอย่างนะครับด่านเมื่อกี้มันอาจจะไกลไปหน่อยนะครับปืนเราเลยยิงไม่ค่อยถึง มันอาจจะไกลไปหน่อยปืนเราเลยยิงไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ กระสุนน้อยด้วยนะปืนเราอะ โอ้โหเปิดไม่ทันสมุนก็ด่านคลาสสิกนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับด่านกลางๆนะครับ กระสุนเราน้อยนะใครอยู่ข้างบนวะ ตายไปโดน snipe ไม่ใช่ผมยิงนะ snipe ยิง
Double kill.
หายวะทีมแดงหาย เจอแล้ว เอ้า โดนระเบิดกันหมดเลย โอ้โหต่อหน้าต่อตา โอ้ยไม่โดน ไม่รู้ว่ากระสุนถึงหรือเปล่านะประเด็น
Headshot.
เฮ้ยเฮ้ยใครวะไหนวะ โอ้ย จะเล่นปืน เอ็ม พี เจ็ด MP9 ก็อาจจะต้องเลือกด่านสักนิดนึง จะถามว่าต้องเลือกด่านขนาดนั้นไหมก็ไม่ต้องอ่ะก็มันไกลก็ไปยิงใกล้ๆก็แค่นั้นเอง
Headshot.
ก็ใส่เป็นคุมสีก็นิ่งเลยอ่ะใส่ถึงกัน
Chain headshot.
แตกไป ลากหัวไปเลย คุมสีปืนมันนิ่งอยู่แล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะกระสุนหมดชิบหายเอ้ยก็ใครจะเล่น MP9 เนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะ damage มันต่ำ damage มันน้อยอ่า ถามว่าน้อยมากไหมก็ไม่ขนาดนั้นอ่ามันก็
Headshot.
ระเบิดไป ต่อไปเพื่อน อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย ผมว่าเขาน่าจะเอาปืนเก่าๆอย่างเงี้ยมาปรับ status มั่งเนาะ ให้มันเล่นแบบให้มันน่าเล่นขึ้นอ่ะเออปรับ status เพิ่ม damage นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มกระสุนก็ได้ อยู่นิ่งๆได้ไหมกระสุนน้อย <laughs> อยู่นิ่งได้ไหมกระสุนมันน้อย ยิงแต่ทีนี่คิดหนักมากเลยเนี่ย โอ้ยยิงแทบไม่ตายอ่ะ ต้องหัวล้วนๆเลยใช่ไหม
Headshot.
อุ้ย นั่งยิงติดเสาเจอทีเจ็ดเจ็ดนี่คือบอกลาได้เลยว่า bye bye อุ้ยใครวะ อุ้ย
Double kill.
กว่าจะโดน
Triple kill. Headshot.
<laughs> โอ้ สุดหมดป่ะโอ้โห แตกหนึ่งสวยไม่สวยอะ หลบก่อนหลบก่อนจะแตกจะแตก โอ้โหไอ้เหี้ยหืม โอ้โห โอ้โหยิงไม่โดนด้วย <laughs> ลืมนึกไปว่าปืนเรายิงถึงเปล่าวะ เล่นปืนกลเบาต้องระวังนะระวังว่าปืนเรามันยิงถึงเปล่าไม่ใช่ยิงสุ่มสี่สุ่มห้านะเว้ย ลืมไปเลยนะเนี่ย ต้องใส่หัวกระสุนใส่อะไรเพิ่มดามง damage ก็ว่ากันไปนะ แต่ไม่คุ้มอ่ะบอกเลยว่าปืนที่ใส่หัวกระสุนเพิ่ม damage อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ใครยิงกูว่าอยู่ไหนวะ ยิงไม่โดนด้วยนะขนาดยืนยิงนะเนี่ย เอ้ย
Chain stopper.
เฮ้ยกูจะยิงใครวะใครอยู่ไหนซ้ายขวาซ้ายขวางง ซ้ายขวาซ้ายขวาสี่เหลี่ยมขึ้นบนขึ้นบนลงล่าง บนบน อือหือไม่จะจะผ่านตัวนึงตัวนึง ตัวนึงขอ ขอโชว์หล่อหน่อย เออตัวนึงขอโชว์หล่อหน่อยเซตัวสุดท้าย
Blue team win.
เฮชาร์ด